วิธีส่งไลน์เพื่อนให้กับเพื่อนอีกคน ส่งไปแล้วนะครับ เขาจะสามารถเพิ่มเป็นเพื่อนกันในไลน์ได้ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่ไลน์ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่แชทตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ห้องแชทของเพื่อนนะครับ ที่เราจะแชร์รายชื่อติดต่อเพื่อนอีกคนมาให้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดปุ่มบวกตรงนี้ เสร็จแล้วมากดไอคอนเพื่อนตรงนี้เลยครับ ต่อไปให้กดเพื่อนไลน์ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ไลน์เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ ถ้าไลน์ของเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนเยอะก็สามารถมาค้นหาไลน์เพื่อนอีกคนในส่วนนี้ได้นะครับ อาจจะตัวอย่างนะครับ เพื่อนอีกคนนะครับ เป็นคนนี้แล้วกันเนาะ ให้กดเลือก เมื่อเราเลือกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่าเลือกหนึ่งก็ให้เรานะครับกดแชร์ได้เลย นี่นะครับ เมื่อเราแชร์รายชื่อติดต่อของเพื่อนอีกคนให้เพื่อนคนนี้แล้วนะครับ เพื่อนที่เราแชร์ให้นะครับ เขาก็สามารถกดเข้าไปดูโปรไฟล์เพื่อนอีกคนที่เราส่งให้เพื่อเพิ่มเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับ เมื่อเราส่งไปแล้วนะครับ เขาก็จะไปเพิ่มเพื่อนกันเองนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนอีกคนที่เราส่งไลน์ให้นั้น เขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นคนส่งรายชื่อติดต่อให้ ก็บอกเลยนะครับว่าวิธีนี้มันจะไม่มีข้อมูลบอกในไลน์นะครับทำให้เพื่อนอีกคนไม่รู้นะครับว่าเราเป็นคนส่งนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการส่งไลน์เพื่อนให้เพื่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ